สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเกษตรซิ่งกลิ้งลงคลองนะครับผม โอ้ย ลิ้นพัน เมื่อยครับ มื้อนี้ครึ้มๆครับ คือฝนสิตกนี่ ครึ้ม ช่วงนี้ประมาณบ่าย 3 นะครับ พี่น้องจำได้บ่ครับ คลิปที่ผมเคยเฮ็ดไปแล้วนี่ อิหยังติดหน้าจอ น่าจะบ่มีหยังนะครับ เห็นบ่ ผมมาอัปเดตครับ มื้อนั้น เดี๋ยวให้ผมไปไล่เบิ่ง เดี๋ยวผมสิไปคอมเมนต์บอกอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปอ่านเอา นี่ครับ ตัวนี้ให้ทางใบครับ ตัวนี้ให้ทางดิน พี่น้องเห็นความเปลี่ยนแปลงบ่ครับ มีความเปลี่ยนแปลงบ่ครับ จักสิถ่ายแนวใดเว้ย จักแม่นโดนบ่โดนแหละพี่น้องเบิ่งเอานี่ มันจนอันนี้เบิดแล้วนี่ ตัวหนังสือหายเบิดแล้วครับ ตัวหนังสือหายเบิดแล้ว จักโดนบ่โดนพี่น้องก็คิดเอาเท่านั้นแหละ นี่ ให้ผมถ่ายจั่งใดจั่งสิเบิ่งออก นี่ครับ ตัวนี้ให้ทางใบครับ ตัวนี้ให้ทางดิน พี่น้องผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งเด้อครับเด้อ มีความเปลี่ยนแปลงบ่ครับ ในสายตาผมนี่นะครับ ในสายตาผมนี่ ผมเห็นตัวนี้เขียว ตัวนี้ใบเหลืองๆ เห็นบ่ครับ นี่มันมีใบเหลืองหลายกว่า ใบเหลืองขึ้นมานี่ แต่ส่วนให้ทางดินครับ ยอดใหญ่ บ่ค่อยมีใบเหลือง ใบเหลืองมีอยู่ นี่ครับ มียอด ส่วนยอดตัวนี้ก็มีคือกัน หากแต่ว่าตัวนี้น้อยกว่า นี่ครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเลยครับเด้อ อันนี้ผมบ่ทันได้ฉีด ผมฉีดทางใบเทื่อแรก เทื่อเดียวแต่พุ้นเด้อครับ ผมบ่ได้แตะต้องหยังเลยมัน เดี๋ยวผมได้ฉีด ผมได้ทดลองตั้งแต่มื้อทดลองแล้วจักมื้อ เดี๋ยวผมสิไปคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมสิไปคอมเมนต์อยู่ตารางนั่นแหละ อยู่ในใต้คลิปวิดีโอ พี่น้องเลื่อนลงมาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์บอก ผมก็จำบ่ได้เนาะ ผมก็บ่ได้ว่าสิมาอัดซ้ำดอก ผมก็คิดพ้อก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ ครับ เห็นบ่ มีความเปลี่ยนแปลง ในการฉีดทางดินนี่ ผมบ่ได้ให้แต่เทื่อเดียวแต่พุ้นเด้ ผมให้สองเทื่อครับ ให้ทางดินสองเทื่อ ตั้งแต่อันมื้อนั้นเนาะครับ หลังจากมื้อนั้นมาผมให้แค่เทื่อเดียว มื้อแรกให้ทางดินกับตอนที่ผมเอาทางใบสูตร 20 นั่นแหละ คันพี่น้องเบิ่ง ผมเอามาเทลงดิน แล้วก็มามื้อนั้นผมมาอันให้ทางดินซุมมื้อนี้นะครับ ผมแล้วมาให้นำ ให้ตัวนี้นำอีกเทื่อหนึ่ง เป็นสองเทื่อนะครับ ตัวนี้ให้ทางใบตั้งแต่พุ้น แล้วก็แล้วจัดเลยครับ ผมบ่ทันได้ให้หยังอีก ก็เบิ่งเอาครับ ส่วนเรื่องหัวนะครับ ก็จั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง รอฝนซะก่อน ฝนบ่ทันได้มา ฝนบ่ทันได้มาครับ แล้วก็มันต้นน้อยโพดครับ ผมบ่อยากขุด ถ้าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ให้มันสูงอีกจักหน่อยก่อน ฝนมาซะก่อน เดี๋ยวผมสิขุดให้เบิ่ง กดติดตามไว้ครับ โอ้ย มือสั่น เบิ่งเอาครับ เป็นจั่งใดก็เบิ่งเอา มีความเปลี่ยนแปลงบ่ มานี้ผมอาจจะมีการทดลองอีกการทดลองหนึ่งก็คือ สิมาฉีดทางใบเด้อบัดนี้ ฉีดทางใบให้น้ำทางใบ ฝนบ่มาจักเทื่อหลาย ฉีดเอา <laughs> ฉีดเอาเองเลยบัดนี้ คร้านถ่าฝนเนาะครับ ฉีดไปเลยบัดนี้ ผู้ใดที่ได้ทดลองแบบนี้ก็มาบอกแหน่เด้อครับเด้อ มาแนะนำแหน่ว่าเป็นแนวใด ผมก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดคือกัน ตั้งแต่ปลูกมันมาก็บ่เคยเฮ็ดนั่นล่ะ ไผสิไปอันนั้นเนาะ เพราะว่าปกติในการให้น้ำทางใบนะครับ เขาสิบ่ดูดอยู่แล้วนะ ในที่ผมเรียนมานะ เพราะว่ามันแล้งแหม มันบ่ได้ดูดทางใบไป มันดูดทางใบบ่ได้เนาะครับ ดูดปุ๋ยทางใบบ่ได้ แต่ว่าเป็นหยังมายามฝนตกนี่ มันคืองาม นั่นล่ะ จั่งว่าผมสงสัยว่า โอ้ย คันเฮาเอาน้ำมาฉีดใส่ทางใบมันสิเป็นจั่งใด นั่นล่ะครับ ความคิดผมมาจากนั่นล่ะ ก็สิว่าในอันน้ำฝนเนาะครับ มันสิมีไนโตรเจนผสมอยู่ในหั้นเนาะครับ ก็สิเฮ็ดให้มันเฮาเขียวนำนั่นแหละ แต่ว่าเป็นหยังมันคือรับน้ำได้ซั้น ฝนบ่ได้ตกมาแฮงเด้ ดินบ่ได้เปียกดอก นี่เห็นบ่ครับ ฮอยดินนี่ พอดินมันหาบน่ะนะ บ่ได้ตกแฮงปานนั้น พอสิได้เปียกเนาะ อันนี้เห็นบ่ ผมก็ว่าคันเฮาเอามาฉีดใส่ทางใบมันสิคืนอยู่บ่จักนั่นนะ เอ้า นั่น จั่งว่านั่นล่ะ จั่งว่าผมอยากเฮ็ด กดติดตามไว้ครับ หรือว่าพี่น้องผู้ใดที่เคยเฮ็ดนั่นล่ะ มาแนะนำแหน่ครับ ว่าฉีดแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ผมก็สิมาฉีดลองเบิ่งอยู่ อาจจะเป็นมื้ออื่นเช้านี้เนาะครับ ผมสิมาลอง ไว้ครับ คลิปนี้ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ความเปลี่ยนแปลง รอติดตามอีกจักหน่อยพู้นละ ถ้าฝนซะก่อน คันฝนมาเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงบ่นี่ เอ้า เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อนี่ ในกล้องกับในตาเห็นบ่คือกันดอก ในกล้องมันก็สิบ่ชัดทั่วเนาะครับนะ เห็นบ่ ในสายตาผม ผมเห็นว่าตัวนี้เขียว ตัวนี้มีใบเหลืองแถวนี้ ขึ้นมาเกือบฮอดนี่เลยนะครับ ใบเหลือง นี่เบิ่งเอา นี่กับตัวนี้นะครับ รอติดตามครับ อาจจะมีการทดลองอิหยังต่างๆเนาะครับ หรือว่าพี่น้องอยากให้ผมทดลองอิหยังก็คอมเมนต์มาครับ จั่งใดคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ